สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูส้ม ในรายวิชาคณิตศาสตร์ของชั้นประถมศึกษาปีที่สามค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่อง หลักและค่าของเลขโดดในแต่ละหลักค่ะ
การเขียนตัวเลขแสดงจำนวนสามารถเขียนโดยใช้สัญลักษณ์ที่เรียกว่าเลขโดดค่ะ ซึ่งมีทั้งหมด สิบ ตัวได้แก่ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า โดยการเขียนต้องอาศัยหลักและค่าประจำหลักดังนี้ค่ะ หลักหน่วย หลักสิบ หลักร้อย หลักพัน หลักหมื่น หลักแสน จะเห็นว่าในแต่ละหลักมีค่าประจำหลักไม่เท่ากัน หลักที่อยู่ทางซ้ายจะมีค่าเป็นสิบเท่าของหลักทางขวาที่อยู่ติดกันค่ะ ตัวอย่างที่หนึ่ง จากภาพมีจำนวนหลักทั้งหมด ห้า หลักนะคะ ซึ่งเขียนแทนด้วยจำนวน สามหมื่นสี่พันสองร้อยสี่สิบห้า ค่ะ เลข ห้า อยู่ในหลักหน่วย เลข สี่ อยู่ในหลักสิบ เลข สอง อยู่ในหลักร้อย เลข สี่ อยู่ในหลักพัน เลข สาม อยู่ในหลักหมื่น ห้า อยู่ในหลักหน่วย มีค่าเท่ากับ ห้า สี่ อยู่ในหลักสิบ มีค่าเท่ากับ สี่สิบ สอง อยู่ในหลักร้อย มีค่าเท่ากับ สองร้อย สี่ อยู่ในหลักพัน มีค่าเท่ากับ สี่พัน สาม อยู่ในหลักหมื่น มีค่าเท่ากับ สามหมื่น ค่ะ เรามาดูตัวอย่างต่อไปกันค่ะ จากภาพเราจะเขียนแทนด้วยจำนวน สี่หมื่นสองพันห้าสิบสาม ค่ะ เลข สาม อยู่ในหลักหน่วย เลข ห้า อยู่ในหลักสิบ เลข ศูนย์ อยู่ในหลักร้อย เลข สอง อยู่ในหลักพัน เลข สี่ อยู่ในหลักหมื่น สาม อยู่ในหลักหน่วย มีค่าเท่ากับ สาม ห้า อยู่ในหลักสิบ มีค่าเท่ากับ ห้าสิบ ศูนย์ อยู่ในหลักร้อย มีค่าเท่ากับ ศูนย์ สอง อยู่ในหลักพัน มีค่าเท่ากับ สองพัน สี่ อยู่ในหลักหมื่น มีค่าเท่ากับ สี่หมื่น ค่ะ เรามาดูตัวอย่างสุดท้ายกันค่ะ จากภาพเขียนแทนด้วยจำนวน สองหมื่นห้าพันสา ร้อยสี่สิบหก ค่ะ เลขหกอยู่ในหลักหน่วย เลขสี่อยู่ในหลักสิบ เลขสามอยู่ในหลักร้อย เลขห้าอยู่ในหลักพัน เลขสองอยู่ในหลักหมื่น หกอยู่ในหลักหน่วยมีค่าเท่ากับหก สี่อยู่ในหลักสิบมีค่าเท่ากับสี่สิบ สามอยู่ในหลักร้อยมีค่าเท่ากับสามร้อย ห้าอยู่ในหลักพันมีค่าเท่ากับห้าพัน สองอยู่ในหลักหมื่นมีค่าเท่ากับสองหมื่นค่ะ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ หลักและค่าของเลขโดดในแต่ละหลักไม่ยากอย่างที่คิดใช่ไหมคะ เด็กๆอย่าลืมกลับไปทบทวนบ่อยๆนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ